สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับ ช่อง Financial Variety นะครับ สาระดีๆเกี่ยวกับสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งสินเชื่อนะครับ ที่เขาว่ากันว่าไม่เช็คบูโรนะครับ เริ่มมาจากว่าผมเห็นที่มาของสินเชื่อตัวนี้นะครับ ในข่าวหุ้นและการเงินที่หนึ่งมานะครับ แล้วก็ข่าวเขาบอกไว้ว่าสินเชื่อตัวนี้เป็นของบริษัทที่เขาดำเนินธุรกิจ Pico Finance นะครับอย่างถูกกฎหมาย เป็นบริษัทย่อยภายใต้บริษัท Meta Corporation จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครับ บริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ก็ผมว่าก็มีความใหญ่ระดับหนึ่งเลยถูกไหมครับ โดยเขาให้บริการสินเชื่อรายบุคคลแบบไม่มีหลักประกัน ประสบความสำเร็จมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีนะครับ ภายใต้การรับรองและการดูแลกำกับจากกระทรวงการคลังครับ โดยที่สินเชื่อตัวที่เปเปอร์จะพูดถึงในวันนี้นะครับ เขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยเขาอยู่ที่ 2.99% นะครับ แบบลดต้นลดดอกด้วยครับผม โดยที่ผู้กู้เนี่ยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์อะไรค้ำประกันด้วยครับ นับว่าตอบโจทย์พนักงานประจำนะครับ อาชีพอิสระก็ได้ด้วยครับผม และเขาบอกว่าสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของบริษัทครับ ซึ่งต้องการให้ประชาชนเนี่ยลดหนี้นอกระบบลงครับผม จากที่เกริ่นว่ามานะครับ เรามาพูดถึงสินเชื่อในวันนี้เลยนะครับ สินเชื่อในวันนี้ก็คือ Pico เงินด่วนครับ ซึ่งเป็นของบริษัท Pico Solution Thailand จำกัดครับ แล้วบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทย่อยนะครับ ภายใต้บริษัท Meta Corporation จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์อยู่นะครับผมไม่อยากให้หลาย ๆ คนนะครับ search ผิดนะครับ แล้วไปเจอของปลอมนะครับ หรือว่าของที่เขาสวมรอยมาเป็นมิจฉาชีพนะครับ ฉะนั้นพิโก้เงินด่วน ทุกคนลองสะกดพิโก้เงินด่วนเข้าที่ Google ได้นะครับ พอเรากด search แล้วเนี่ย มันจะขึ้นเพียบเลยนะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ ของแท้นะครับ บริษัทนี้เขาคือ pico-thai.com ครับ ตามนี้เลยครับผม พอเข้ามาแล้วจะเห็นหน้าแรกเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าแรกของเว็บไซต์ Pico เงินด่วนหรือว่า pico-thai.com ตัวนี้พอเข้ามาแล้วใช่ไหมก็จะเห็น เหตุผลหรือว่าจุดเด่นนะครับของ Pico ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสมัครง่ายนะ อนุมัติไวนะฮะภายใน 3 วันนะ 3 วันสำหรับเขาก็ถือว่าเร็วแล้วนะ แล้วก็ดอกเบี้ยเพียง 2.99% นะครับผม แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ถูกกฎหมายได้รับรองจากกระทรวงการคลังครับผม ขั้นตอนการสมัครสินเชื่อนะครับ สามารถกดปุ่มสมัครเลยได้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในหน้าเว็บไซต์ที่ Pepper พูดถึงอยู่นะครับ แล้วก็พอกดเสร็จเนี่ยมันจะเชื่อมไปกับ Line แอดนะครับ @picoth นะครับผมขั้นตอนถัดมาเขาบอกให้ตอบคำถามข้อมูลใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ตรวจเช็คข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับโดยที่ขั้นตอนที่3นะเขาบอกว่าหากผ่านเกณฑ์เบื้องต้นเนี่ยจะได้รับลิงก์แนบฟอร์มเอกสารมานะครับผมขั้นตอนที่4เขาบอกก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับส่งเอกสารตัวจริงนะครับไปที่บริษัทเขาก็ไปที่พิโก้เงินด่วนบริษัท Pico Solution Thailand จำกัดครับเลขที่ที่อยู่ตามนี้เลยครับผม โดยที่ขั้นตอนสุดท้ายเขาบอกว่าหลังจากที่พิโก้เงินด่วนได้รับเอกสารของเราแล้วนะครับจะรอผลไม่เกิน3วันครับผมเมื่อกี้คือขั้นตอนการสมัครสินเชื่อแล้วใช่ไหมครับคราวนี้มาดูคุณสมบัติกันครับว่าใครจะสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้บ้างนะครับสินเชื่อตัวนี้เขาบอกไว้ว่านะฮะได้ทั้งพนักงานประจำอาชีพอิสระเลยนะครับผมในฝั่งของพนักงานประจำเนี่ยเขาบอกรายได้รวม 12,000 บาทขึ้นไปนะครับเข้าบัญชีธนาคารสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับถัดมานะครับเขาบอกว่าสถานะสินเชื่อปัจจุบันนะครับไม่ค้างจ่ายนะถามว่าเคยค้างจ่ายมาแล้วได้ไหมก็ได้นะแต่จ่ายแล้วนะต้องจ่ายแล้วก็สามารถขอสินเชื่อได้ครับผมถัดมาเขาบอกอายุเครดิตบูโร3เดือนขึ้นนะครับจะพิจารณาเป็นพิเศษเลยครับแล้วก็ถัดมาเขาบอกไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับเพียงแค่คุณอายุ 20 ปีขึ้นไปครับนี่แหละครับคือคุณสมบัติของพนักงานประจำและอาชีพอิสระนะครับข้อแรกเขาบอกว่ารายได้รวม 12,000 บาทนะครับและขอให้เดินเข้าบัญชีธนาคารสม่ำเสมอครับผมข้อ2นะครับเขาบอกว่าเพียงแสดงหลักฐานนะครับแสดงแหล่งที่มาของรายได้อิสระที่ชัดเจนครับแล้วก็3นะครับจะเหมือนเมื่อกี้เขาบอกว่าสถานะสินเชื่อปัจจุบันนะครับไม่ค้างจ่ายนะครับซึ่งเคยค้างแต่จ่ายแล้วนะครับก็ขอสินเชื่อได้ครับผมและถัดมาเขาบอกอายุเครดิตบูโร3เดือนขึ้นไปจะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเพียงแค่คุณอายุ 20 ปีขึ้นไปเช่นกันครับโดยที่ตารางการผ่อนชำระนะฮะถ้าเราได้รับการอนุมัติจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับผมทางนี้นะครับเดี๋ยวเปเปอร์จะลองสมัครดูนะครับให้เห็นนะครับผมอย่างแรกผมก็จะคลิกที่ปุ่มสมัครเลยนะครับเขามีทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับเราคลิกปุ่มไหนก็ได้นะครับพอผมคลิกที่ปุ่มสมัครเลยเสร็จนะครับผมมันจะเข้าไปเชื่อมกับตัว ที่บอกตอนแรกคือ Line แอดนะครับ Pico TH นะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นที่หน้านี้นะครับ ให้กดที่คำว่าอนุญาตครับผม พอกดที่อนุญาตแล้วมันก็จะเชื่อมไปนะครับไปเข้าที่ Pico Official Login นะครับผมเราก็กดคำว่าอนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเข้ามาสู่ การเพิ่มเพื่อนพิโก้เงินด่วนนะครับ พอเข้ามาเสร็จข้อความต้อนรับอัตโนมัติเขาจะบอกว่าสวัสดีคุณ จุดๆพิโก้เงินด่วนให้บริการสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับ อนุมัติไวไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ดอกเบี้ยเพียง 2.99% ต่อเดือนนะครับ บริษัทขอแค่คุณมีรายได้รวม 12,000 บาทขึ้นไป และนำเข้าบัญชีอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็บอกว่ารบกวนพิมพ์สนใจเพื่อสมัครสินเชื่อหรือปรึกษาภาระหนี้ฟรีครับ โอเค เราก็พิมพ์สนใจนะครับ พอพิมพ์สนใจ Enter ปั๊บเขาบอกท่านมีรายได้รวมค่าคอมและ OT ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ ถ้ารายได้รวมน้อยกว่า 11,999 บาท ให้พิมพ์ A สั้นๆนะครับ ถ้ารายได้เราอยู่ที่ 12,000 บาทถึง 25,000 บาท ให้พิมพ์ B สั้นๆนะครับ และถ้ารายได้รวมเรามากกว่า 25,000 บาท ให้พิมพ์ C สั้นๆ พอ ติ๊งต่างว่าผมพิมพ์ C นะครับ
C.
พอพิมพ์ C เข้าไปแล้วอันขั้นตอนถัดมามันก็จะบอกว่าข้อมูลเครดิตบูโรของท่านปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พิมพ์เฉพาะตัวเลข เขาบอกพิมพ์ 1 หากท่านไม่เคยค้างชำระ พิมพ์ 2 หากปัจจุบันยังค้างชำระอยู่และอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย หรือโอนขายหนี้นะครับ และก็พิมพ์ 3 นะครับ หากเราเคยค้างชำระแต่ปัจจุบันแก้ไขเป็นปกติแล้วนะครับ ใครที่อยู่ในข้อ 2 นะครับ อันนี้น่าจะตกสกอร์อยู่นะครับ แต่ถ้าเคยติดบูโรแต่ว่าชำระหมดแล้วอยู่ในข้อ 3 เนี่ยน่าจะไปต่อได้อยู่นะครับผม อันนี้ผมลองพิมพ์ 3 ดูนะครับ
3.
ถัดมาเขาบอกว่ารบกวนกรอกคำนำหน้าชื่อนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลจริงนะครับผม โอเค พอผมพิมพ์คำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุลเรียบร้อยกด enter เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะบอกให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ กรอกเฉพาะตัวเลขนะครับผม พอกรอกไปแล้วนะครับ เขาแจ้งกลับมาทันทีเลยครับ ท่านผ่านเกณฑ์เบื้องต้น ขอให้ท่านปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. กรุณากดลิงก์และดาวน์โหลดแบบฟอร์มด้านล่างนะครับ 2. พิมพ์เอกสารและกรอกข้อมูลให้ชัดเจนครบถ้วนนะครับ 3. นะครับ รับรองสำเนาถูกต้อง และจะส่งเอกสารไปที่เปเปอร์เคยบอกตอนต้น ก็คือบริษัท Pico Solution Thailand จำกัดนะครับผม เลขที่ตามนี้เลยนะครับ หรือถ้าหากเรามีคำถามใดๆนะครับ เพิ่มเติมครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่ 02 096 8719 ครับผม แล้วก็เขาบอกนะฮะอีกว่าโปรดรับสายเบอร์ 02 096 8719 ด้วย เพราะทางบริษัทจะโทรเพื่อสอบถามข้อมูลในการพิจารณาสินเชื่อให้กับเราครับผม หลักการนะครับขั้นตอนการสมัครก็มีประมาณนี้นะครับ สมัครผ่านไลน์นะครับใครที่เคยสมัครแล้วผ่านนะครับ ได้วงเงินเท่าไหร่แชร์คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ หรือใครที่เคยลองสมัครแล้วนะครับ แล้วโดนปฏิเสธนะครับ แล้วติดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ รบกวนแชร์ประสบการณ์ให้เราทราบกันนะครับ เพื่อนๆจะได้อ่านและจะได้ทราบไปด้วยนะครับผม แต่ยังไงนะครับ ผู้ให้บริการรายนี้นะครับเขาก็เป็น non bank หรือที่เรียกว่าสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับ ผู้ให้บริการที่ถูกกฎหมายนะครับ ก็หวังว่าคอนเทนต์ในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ให้กับผู้ชมช่องผมเนี่ยได้เพิ่มสภาพคล่องให้กับตนเองนะครับผมก่อนจากกันวันนี้เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับ กดติดตามหรือว่า Subscribe รูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร สาระสินเชื่อและการเงินดีๆ ในครั้งต่อไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ